มีคำถามจากทางบ้านเข้ามานะครับว่าอยากทำพินัยกรรมต้องเริ่มยังไง และต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือไม่นะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าเราต้องการจะยกพินัยกรรมไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่ดินนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ให้กับลูกหลาน ก็สามารถไปทำที่สำนักงานเขตที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบ้านที่เราอยู่นะครับ แต่ทรัพย์สินเรานั้นจะต้องห้ามถูกจำนองจำนำใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเราไปถึงสำนักงานเขตก็มุ่งหน้าไปที่ฝ่ายปกครอง และก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาทำพินัยกรรม ส่วนเอกสารที่จำเป็นต้องเตรียมไปด้วยมีดังนี้นะครับ1สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านที่เราเป็นเจ้าบ้านอยู่นะครับ2เอกสารแสดงกรรมสิทธิ์เช่นโฉนดที่ดินนะครับ3ทร13หรือหนังสือสัญญาซื้อขายที่ดินที่สำนักงานที่ดินให้เรามาตอนที่เราซื้อขายที่ดิน แล้วก็ให้มาพร้อมกับโฉนดนะครับ4นะครับใบรับรองแพทย์เพื่อแสดงว่าเรามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนนะครับ5บัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของผู้รับพินัยกรรมเอามาแค่สำเนาก็ได้นะครับ6บัตรประชาชนทะเบียนบ้านของผู้จัดการมรดก แล้วก็7พยานบุคคล 2 ท่านต้องมีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปและห้ามเป็นสามีภรรยาของผู้รับมรดก พร้อมบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของพยาน ส่วนค่าใช้จ่ายในการทำพินัยกรรมที่สำนักงานเขตก็มีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับข้อ1นะครับแบบเอกสารฝ่ายเมืองนะครับค่าใช้จ่าย 50 บาท และ 2 พินัยกรรมแบบเอกสารลับเสียค่าใช้จ่ายแค่ 20 บาทถูกมากทำไว้เถอะครับเมื่อถึงวันที่เราไม่อยู่นะครับมันจะช่วยลดปัญหาต่างๆได้ดีเลยครับ